จะอี <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทั้งหลายตามเดิมจ้ะยายsisiเข้าครัว มีเมนูหยังมื้อนี่มาเบิ่งกันเลยจ้ะเมนูตามใจปากจ้ะมาเบิ่งกันจ้ะ เต้าเต้า <laughs> เมื่อวานนี่ยายsisiบอกลูกสาว ซื้อตับไก่มาให้พะนะพี่น้องมึงดูตับไก่บักเอฟเลยจ้ะ กระปุกละโลกว่า กระปุกละโลกว่าพี่น้อง นั่นละเขาไปซื้ออยู่ห่างมีโทว่าสันว่าก็เลยสิ อยากกินผัดกะเพราตับแม่พี่น้องมาจัดการทำกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างเนาะพี่น้องเนาะ เทออกล้างก่อนจ้ะ โลกว่าเมีย ล้างก่อนจ้ะ ล้างไปเลย ทิ้งไว้มันเสด็จน้ำยายsisiผัดครึ่งหนึ่งก็เสียน เอาไว้เถอะ ทอดกินจ้ะทอดใส่กระเทียมแซ่บจ้ะบายเขาเนี่ยแซ่บโอ้สมัยเป็นเด็กหน่อย คักพี่น้อง เครื่องอุปกรณ์ยายsisiกับสีใส่ ตำพริกกระเทียม หัวหอม แล้วก็โหระพาแห้งจ้ะยายsisiบ่มีเอ่อ ใบกะเพราสดดอกก็เลยใส่ ใบกะเพราแห้งแทนจ้ะ กินตามที่มีนะจ๊ะ จัดการตำเลยจ้า นี่จ้ะ พริกกระเทียมมันก็ตำเรียบร้อยแล้วค่ะก็มาหั่น หอมต่อเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง แกะเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นจ้ะ ได้ออกมาแล้ว นี่ ตับยายsisiผัดซ้ำนี่พอจ้ะ หั่นไปเลย มันชิ้นใหญ่เราก็หั่น นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วเตรียมผัดเลยจ้ามาจ้ะเพื่อนๆเตรียมผัดเลยเปิดเตาจ้ะ ใส่น้ำมัน ไปนิดหน่อยพอจ้ะแค่นี้ นี่พอน้ำมันร้อนเราก็เตรียม ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยนะจ๊ะโอ้โหร้อนจ้ะพี่น้อง ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยจ้าผัดจ้ะ กระเด็นกระดอนฉุนจัง อือหือ <coughs> เจียวไปจ้ะ เจียวให้มันหอม เจียวสิบสับแล้วก็ใส่ตับไก่ไปเลยจ้า ตับสุกเราก็มาปรุงกันเลยจ้ะยายดีใส่ใส่ขนอ ซอสหน่อยหนึ่งจ้ะ ขนอนิดนึงน้ำตาลนิดนึงจ้ะน้ำตาลนิดนึงออกหวานนิดๆแซ่บจ้ะซอสหอยนางรมจ้ะ ซอสหอยนางรมนิดนึง ซอสแม็กกี้จ้ะซอสแม็กกี้หน่อยนึง ไปเลย สูตรไข่สูตรมันเด้อจ้ะพี่น้องสูตรยายsisiเทศแนวนี้จ้ะ ชิมก่อนจ้ะชิมก่อน อืมแซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บ สุกเรียบร้อยแล้วเขาก็ผักใส่เลยจ้ะหอมใส่เลย แห้งกับน้ำหยอดนิดนึงจ้ะพี่เพื่อนพี่น้อง น้ำหยอดนิดนึงนะจ๊ะ เป็นนั้นว่าสุกใส่ โหระพาแห้งไปเลยจ้า อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าปิดเตาเลยจ้าเทเลยจ้ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วเทใส่ถาดเลย นี่ออกมาแล้ว น่ากินบ่จ้ะ นี่ผัดกะเพราตับยายsisiก็ออกมาแล้วจ้า น่ากินบ่จ้า เรียบร้อยแล้วร้อนๆกินกับข้าวสวยอร่อยจ้านานๆทีอร่อยจ้ะอาหารไทย แซ่บๆจ้ะ เสร็จออกมาแล้วพี่น้อง อยากกะเฮ็ดกินเด้อจ้ะยายsisiให้ได้เบิ่งแล้วง่ายๆ <laughs> นั่นละ เรียบร้อยแล้ว ยายsisiก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วกะ ผู้ใดชอบคลิปนี้กะ ฝากแหน่เด้อจ้ะ อืมนั่นละให้กำลังใจกันไป ผู้ใดอยากกะเฮ็ดกิน นั่นละ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะซ้ำนี่แหละยายsisiกะเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่ โอเค เมนูวันนี้ก็ตามนี้เลยจ้ะ ขอบคุณจ้ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องทุกคนจ้ะขอบคุณที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย